จ้าสวัสดีค่ะสาวเมืองศรีสวัสดีเพื่อนๆสุภูสุคนมาจ้ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปของ Nam และให้กำลังใจ สาวเมืองศรีตลอดมานะคะ อันนี้ Nam มาอัปเดตแหนมซี่โครงหมูด้วยจ้ะเด้อ ที่ Nam เฮ็ดเหมือนที่ Nam ลงในคลิปนะจ๊ะเนาะแล้ว Nam ก็ ครบ2 คืนนะคะนี่จ้ะ Nam มาอัปเดตนะคะ เป็นซี่โครงหมูอ่อนเนาะจ้ะเนาะ Nam เฮ็ดไว้นะคะและ Nam ก็ตั้งกระทะเดี๋ยวจะทอดนะคะ เวลาตั้งกระทะทอดนะเสียงมันจะกระเด็นเข้ามานะจ๊ะเพื่อนๆ Nam กระยานมันอันสะเทือนเพื่อนๆเบิ่งนะคะ และ Nam จะตั้งไฟแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวอยู่นี่มันบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ Nam ต้องเปิดไอ้ เขาเอิ้นที่ระบายอากาศนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากิน มันแห้งนะคะ แล้ว Nam กะเวลา Nam เปิดไฟแห้งๆแล้วก็เปิดที่ระบายอากาศทอด Nam ย่านเสียงมันโพเพะโพเพะเข้ามานะคะ แล้ว Nam จะเร่งไฟแล้วก็ Nam จะทอดเสร็จแล้วแล้ว Nam จะ เอามาใส่จานแล้วก็ให้เพื่อนๆเบิ่งดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งยาม Nam ทอดแล้วนะคะเพื่อนๆสวัสดีเนาะจ้ะเนาะต่อ <laughs> หมายความว่า Nam ทอดแล้วนะคะแหนม เป็นแหนมหมูเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ แหนมซี่โครงหมูนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เพิ่นสุกแล้ว Nam ก็รีไฟแล้วก็ปิดไอ้นี่นะคะเสียง ทอระบายนะคะอันนี้เป็นขิงสดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พริกนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เสียงมันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเข้าไป Nam อย่างเพื่อนๆเสียงมันเข้าไป ในกล่องนะคะในคลิปแต่เสียงมันสะเทือนเนาะจ้ะเนาะบางคนเพิ่นก็ว่า เสียงมันดังนะคะกับ เวลา Nam เฮ็ด Nam กับจะพยายามปรับปรุงเนาะจ้ะเนาะ เฮากับปรับปรุงมีหยังก็เขียนมาแนะนำจ้ะคือจังซี่ล่ะ แต่ก่อน Nam เฮ็ดใหม่ๆ Nam ก็บ่ฮู้นะคะ คำว่าพัดก็คือพัดแล้วก็เปิดไอ้ โทรศัพท์อันเสียงมันก็กระเด็นกระดอนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ทานกับข้าวสวยหรือว่า กินกับข้าวเหนียวก็ได้เด้อจ้ะช่วงนี้ Nam กินข้าวเหนียวดูแห้ง เห็นบ่ค่ะเสียงมันก็ป๊อกป๊อกแป๊กอยู่สิล่ะค่ะ สีสันพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใช้ได้อยู่เด้อค่ะเพื่อนๆเข้าไปเบิ่งในคลิปนะคะเดี๋ยว Nam จะ เอาคลิปลงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะอุ้ยอย่าเพิ่งหล่นนะ นี่ นี่ค่ะ แหนมซี่โครงหมูนะคะ เข้ากับยุคนี้ค่ะเพื่อนๆ กับยุคโควิด-19 เนาะจ้ะเนาะ ทานขิงเยอะๆ กินพริกเยอะๆ นะคะ เห็นบ่ นายแพทย์เขาบอกว่า กินส้มตำดีนะคะ แต่ว่าเวลาตำกินบ่อยๆ ก็อย่าใส่ผงชูรสหลายแค่นั้นล่ะค่ะ นี่จ้ะ ยามน้ำเฮ็ดกับข้าวน้ำมักใส่หมวกด้วยค่ะเพื่อนๆ ชิมเบิ่งนะคะ นี่จ้ะ แซ่บเพื่อนๆ กำลังเปรี้ยวพอดีเลยค่ะ 2 วันนะคะ 2 คืนแล้วเอามาทอดนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามักกะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเมืองศรีเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย